สนับสนุนโดย VR Leo บริษัท IFCG จำกัด คุณบอยท่าพระจันทร์นั้นเป็นเซียนพระที่ได้รับการยอมรับตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับ เพียงอายุแค่ 17 ปี เขาก็ได้รับเลือกให้เป็นกรรมการงานประกวดพระเครื่องระดับประเทศ
เนี่ยอย่างเงี้ยไม่แท้ฮะ ข้างเนี่ยมันเป็นข้างปั๊ม
มันจะมีเลื่อยกับปั๊มนะ
ไม่ข้างเป็นกระบอกอย่างเดียวรุ่นนี้ต้องกระบอกอย่างเดียวถ้าข้างเลื่อยก็เก๊
2461
2461ต้องข้างกระบอกเฉพาะรุ่นนี้ต้องเป็นข้างกระบอกยกเว้นเหรียญทรงดอกจิกจะเป็นข้างเลื่อย แบบนี้เหรียญบวม เนี่ยเหรียญเนี้ยบวมก่อน อันดับ2คือข้างปั๊ม3คือไม่คมชัด ไม่มีอะไรเหมือนเลย ถ้าอันนี้ข้างกระบอกถ้าความคมไม่ได้ก็ไม่แท้อีก ถ้าความคมได้ข้างปั๊มก็เก๊อีกอันเนี้ยไม่ใช่เลย ข้างปั๊มเนี่ยมันเกิดจากเครื่องจักรในยุคหลัง2500มา
พี่บอยเกิดตอนพระเหรียญใช่ไหมครับ เพราะว่าพี่ทำหนังสือขึ้นมาใช่ไหมหนังสือยังมีอยู่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ อ๋อยังมีแบบอย่างให้ดูฮะ ความน่าเชื่อถือของผมเนี่ยเกิดจากหนังสือเล่มนี้
อ๋อ ตั้งใจทำขึ้นมาเลย
ตั้งใจทำงานเพราะว่าอยากให้คนเรียนรู้ตามอยากให้รู้ตามสิ่งที่ผมรู้ หนังสือทุกเล่มเนี่ยที่เป็นหนังสือเหรียญเนี่ยจะมีด้านหน้าและด้านหลังเท่านั้น แต่
ไม่มีด้านข้าง
ไม่มีด้านข้างสิ่งที่เราอยากจะรู้คือข้างเหรียญวิวัฒนาการของเหรียญเนี่ย มันคืออะไร
ไอ้หนังสือพี่ดูเหมือนจะเป็นหนังสือที่เอาไว้ดูว่าพระแท้ไม่แท้
ถูกต้อง
อย่างเดียวเลยไม่ได้เล่าเลยว่าประวัติว่ามีความเป็นมายังไง
ผมบอกเลยว่าประวัติ search Google คุณเจอแน่แต่วิธีการดูคุณ
อ๋อ
search Google คุณไม่เจอ
แสดงว่าส่วนใหญ่ตามร้านพระต่างๆจะมีหนังสือพี่อยู่
ไม่มีแล้วเพราะเล่มมันแพง ตอนนั้นจองเล่มละ
อ๋อเหรอฮะ
1,800 ปัจจุบันเล่มละ 20,000 กว่า
เหรอ
กลายเป็นหนังสือที่เขา
หนังสือก็ราคาขึ้นด้วย
ราคาขึ้นเล่มละ 20,000 กว่า
เล่มละ 20,000 กว่า
ใช่ครับ
อย่างที่วางอยู่ตรงข้างหน้าเนี่ยครับ องค์ไหนที่มีมูลค่าสูงที่สุด
นี่องค์นี้ก็มีมูลค่าเยอะนี่องค์นี้หลวงปู่เอี่ยม
ครับ
วัดหนังเป็นเนื้อทองคำเดี๋ยวส่องหน่อยส่องหน่อยส่องหน่อย ไม่มาจับอย่างนี้ผิดอย่างนี้เทคนิคนะครับในการจับสองกล้อง นี่ให้แตะกัน แตะกันหน่อยหนึ่งแล้วก็โฟกัสเข้าตาเลย
หมายถึงมือแตะ
มือให้มือแตะกันพระจะไม่จะขยับ แตะกันปุ๊บสองปุ๊บพอดีเลยแม่จับอย่างนี้เสียฟอร์มอย่างนี้ถือว่าดูภาพไม่เป็นเสียฟอร์มเสียฟอร์มนี่
<laughs> ต้องอย่างนี้เหรอ
อย่างนี้ต้องอย่างนี้โอเคแตะกันหน่อยถูกต้องเข้าใกล้อีกโอเคเข้าใกล้ตากว่านี้หน่อยถ้าจะให้ฟอร์มดีต้องลืมตาสองข้าง
อ๋อ เหรอทำไมอ่ะ
แล้วยกตัวขึ้น
อ๋อมีท่าอะไรอย่างเงี้ย
มันถึงจะหล่อหน่อย
ในเนื้อเหรียญก็มีรอยนี่ครับ
นี่คือเหรียญที่ผ่านการใช้มาบ้าง ถ้าไม่ผ่านการใช้มาเลยเหรียญหนึ่ง20 ล้านนะ
เหรอแล้วองค์นี้เท่าไหร่ครับ
องค์นี้ประมาณ10นิดหน่อย10 กว่าล้านฮะ
10 กว่าล้าน
ใช่ครับ
10 กว่าล้านเลยเหรอครับ
<laughs> 10 กว่าล้านครับ
โอ้
และ10 กว่าล้านตรงที่ที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ว่าผมเพียงแค่พูดใครมีผมก็เช่า
10 กว่าล้านเลยเหรอ
พอผมไปอยู่ในตรงวัดกระจับ ไปศึกษาพระเครื่องตามแผงจรแผงเปิดแผงอยู่ตรงวัดกระจับพระองค์นี้นะบอยนี่นะองค์นั้นนะองค์นี้เล่นกัน500,000องค์นี้300,000องค์นี้เล่นกัน5,000องค์นี้10,000อ่ะเอาบอย1,000พอ1,000โอ้โหผมก็บอกว่า500ได้ไหมบอกได้อ่ะได้ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมฝากไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยววันไหนผมรวบรวมตังค์ได้แต่เ
อะแล้วทำไมเรารู้สึกว่าเราจะเอาอะทำไมเขาขาย
ราเช็คหนังสือมาไงเราเช็คราคามาว่าโอ้โหองค์นี้เล่นกันอยู่ประมาณ 4,000 เดี๋ยวผมหาตังค์มาให้ผมก็เก็บตังค์เงินไปโรงเรียนละ30 บาทผมร้อยสายเสื้อในแม่ผมให้มัดละบาท100เส้นได้1 บาท
เหรอ
เก็บอย่างนี้ทุกวันทุกวันจนเอาเงินเนี่ยไปเช่าพระองค์ที่บอก500ห้อยอยู่ตั้งนาน จนกระทั่งแม่ เข้าท่าพระจันทร์ก็ดีเหมือนกันนะ
อืม
ให้เซียนพระดูทุกคนบอกเก๊หมดเลย อ้าว
อีกแล้ว
อีกแล้วเหรอวะเนี่ย
เออ
กลับไปบอกนะ ทำไมพระองค์เนี้ย เขาดูเก๊ โธ่พวกนั้นดูเป็นที่ไหนอ๋อเหรอครับ อย่างนี้ถ้าไม่สบายใจเปลี่ยนองค์อื่นไป อ๋อโอเคโอเคเปลี่ยนองค์อื่นก็เปลี่ยนพระหลวงปู่โต๊ะไปอีก
เออ เออ
เพิ่มตังค์อีก200เก๊อีก
เออ
เข้าจันเก๊อีกคืนก็ไม่ได้เพราะไม่ให้คืน บอกให้แลก ให้เพิ่มให้เปลี่ยนให้เพิ่มสุดท้ายกลายเป็นองค์ละ 2,000 กว่าผมเลิกเล่นพระเลย ช่วงนั้นผมได้เงินตรุษจีนมาประมาณ 1,800 ผมก็เข้าตลาดพระท่าพระจันทร์เลย ร้านที่เขาดูกันเก่งๆร้านที่คนมุงเยอะๆผมเข้าร้านนั้นเลยขอให้เป็นหลวงปู่โต๊ะ
เออ
หนังสือลงไว้ 2,500 เขาขาย 1,500 ผมเช่าเลย
ครับ
1,500 มีข้อแม้กับเจ้าของร้านว่าพี่ครับถ้าเกิดผมเช่าพี่ 1,500 เนี่ย ไม่ต้องคุยเรื่องแท้เก๊ละพี่ซื้อคืนเท่าไหร่ติอย่างนี้แล้วกันน้องเห็นน้องมีความตั้งใจ น้องซื้อ 1,500 เบื่อมาคืนพี่ 1,500 โอ้โห
โอ้โห น่ารัก
ร้านนี้เจ๋งมากเลย
เออ
ผมเช่าเลย 1,500 ผมเช่า
ครับ
1,500 เสร็จผมก็เอาพระเนี่ยกลับมาบ้านโอ้นั่งส่องทั้งวันโอ้เหมือนในหนังสือเลยทีนี้เหมือนจริง
อืม
เพราะว่าเป็นองค์เดียวเป็นแบบเดียวกับที่แท้ละเป็นพระแท้ละวันดีคืนดีมีเซียนพระคนหนึ่งมาขอเช่าต่อไปที่ 1,700 บาทโอ้โหได้เลยพี่นั่นคือกำไรก้อนแรกผม200 บาท ย้อนกลับไปร้านนี้ เจ้าของร้านถามว่าเอ้ยน้อง น้องชอบพระมากเลยเหรอ อ๋อพี่ผมชอบมากเลยครับ มาอยู่กับพี่ไหม
เออ
ผมว่าโหมันเป็นความฝันของผมเลยนะพี่ให้วันละ100โอ้โหบอกพี่
เออ
ผมขออยู่ร้านพี่ฟรีๆได้ไหม100เงินไม่ต้องให้ผม ผมขออยู่แล้วผมขอส่องพระได้ไหมเอาโอเคได้เลยมาเลย หลังจากวันนั้นผมเลิกเรียนผมอยู่ท่าพระจันทร์ทุกวันเลยอยู่หน้าร้านเขามีหน้าที่อะไรบ้าง 1เช็ดตู้พระ 2ใช้ไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
ครับ
3ไปวิ่งเรียกคนนู้นคนนี้ในตลาดพระ 4คอยเรียกพระหน้าร้านเรียกพระเช่น พี่มีพระอะไรมาดูไหมร้านนี้รับเช่านะ มีอยู่วันหนึ่งผมบอกว่า พี่เหมาคือเจ้าของร้านบอกพี่เหมาครับผมขอดูพระในตู้หน่อยได้ไหม อย่าเลยเดี๋ยวพระหล่น
ค่าจ้างก็ไม่ได้
ไม่
เออ
ได้บาทหนึ่งก็ไม่เคยได้เลยจากร้านเขาแต่สิ่งที่ได้
เออ
มากกว่าการดูพระเราได้รู้จักร้านข้างๆร้านถัดไป ร้านพระข้างในตลาดพระร้านตรงนู้นร้านตรงนี้เรากลายเป็นส่วนหนึ่งของท่าพระจันทร์มีอยู่วันหนึ่ง ผมได้สร้างผลงานหน้าร้านก็คือการเรียกพระ
มีพระไหมครับ
มีพระมาดูไหมครับ
เออ
พอเขาหยิบมาให้ผม ผมก็ส่งให้พี่เขาดู พี่เขาได้กำไรประมาณ 5,000 บาท
เออ
เขาหยิบให้ใส่มือผมเนี่ย500ผมกลับมาบ้านอ่ะผมบอกแม่ผมอ่ะว่ามาม่า นี่ เจ้าของร้านให้มา 500แม่ผมตบกระบาลผมทีนึง
เออ เออ
มึงบ้าไปแล้ว
เออ
เพื่อนผมที่เรียนสมัยก่อนตอนเรียนนะทุกคนเลิกคบผมหมดเลย
เออ
เพื่อนแต่ละคนก็เริ่มติดคุกทีละคน
เออ
ติดคุกติดยาทีละคนส่วนผมก็มาแนวทางดูพระอย่างเดียวคนแถวบ้านเริ่มรู้ว่าผมดูพระเขาบอกเฮ้ยบอยอยู่ตลาดพระท่าพระจันทร์เนี่ยเอาองค์นี้ไปดูดิ เขาก็ตีราคาพระผม 2,500 บาทผมก็ส่องโอ้โหเราก็ไม่รู้ว่าเล่นกันเท่าไหร่ผมก็บอกเจ้าของร้านว่าพี่ผมขอยืมไปขายก่อนได้ไหม
เออ
เจ้าของบอกว่าไม่ได้ มึงเป็นเซียนแล้วนี่
เออ
มึงอยู่ในตลาดพระท่าพระจันทร์แล้วนี่
เออมาอะโมโมอยู่ดิเออมันเสีย
แล้วทำไมมึงไม่ซื้อเองอ่ะ
เออ
บอยอยากเช่าเช่าไปเลย ไม่รับประกันแท้ด้วย
ครับ
อยากดูดูเอาเองเลยเก๊ก็ตัวใครตัวมันโอ้โหทำไมพี่พูดดุขนาดเนี้ยเรารู้จักกันนะพี่
เออ เออ
ไม่ได้ ก็เป็นเซียนใหญ่แล้วนี่ ผมบอกผมเป็นแค่เด็กเช็ดตู้ไม่ได้อยู่ท่าพระจันทร์แล้วถือว่าเก่ง
เออ เออเออ
เพราะงั้นพี่มีหนังสือหลวงพ่อเกษมไหมล่ะ บอกมีหยิบมาปุ๊บผมก็เปิดเลยผมเทียบเลยเทียบสองกับเทียบกัน
เทียบด้วยตัวเองดูทุกมุมดูทุกอย่างละเอียด
เทียบด้วยตัวเอง ดูทุกมุมดูเลยโอ้ผมเช่าเลย
อะไรที่ทำให้ตัดสินใจเช่า
เพราะเราดูว่าเหมือนในหนังสือ
อ่า
พอดูเสร็จปุ๊บนั่งรถเมล์สาย9ไปท่าพระจันทร์เลย
เข้าร้านพี่เหมา
พี่เหมาเลยมือสั่นอย่างนี้เลยผมจำได้ว่ามือสั่นมากเลยผมยื่นให้พี่เหมาเลย บอกพี่เหมาครับ ผมได้พระชัยไตรภพมา พี่เหมากำปุ๊บเท่าไหร่เอาแล้วเว้ย
<laughs> พี่เหมาว่าตอนรองกับคนในร้านเหรอ
มาต่อรองกับผมเอาแล้วเว้ยผมบอกว่าผมเอา 5,000 ครับ เขาบอกว่า 4,500 แล้วกันบอกพี่เหมาครับ ผมเช่ามา 4,500 ด้วยความที่เราก็ต้องโกหกงั้น เอาไป200เป็น 4,700 ผมว่าโอเคครับ มันเป็นความภาคภูมิใจมากในชีวิตเราหันกลับมามองเจ้าของร้านเจ้าของร้านโทรฮัลโหลเฮียเหรอผมได้พระชัยไตรภพมาหายากสวยมากเลยเฮียมาดูแล้วกัน
เราก็อยู่ในร้านนั่นแหละ
เราก็อยู่ในร้านอย่างก็อยู่ในร้าน เฮียเหมาขายไป 15,500
<laughs>
เฮียเหมาขายไป 15,500 ปุ๊บ
พี่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
อยู่ในเหตุการณ์เรากลับดูหันมามองว่าเอ๊ะ ดูซิว่าเขาจะพูดอะไรกับเรา
เออ
เขาจบการซื้อขายกับลูกค้าเสร็จปุ๊บเขาหันมาบอกผมบอย พระเนี่ยมันอยู่ที่ทาง เราก็งงพระอยู่ที่ทางคืออะไรวะ ในความรู้สึกผมว่าอย่างนี้มันไม่ยุติธรรมผมไม่ไปร้านคุณละ ผมไม่ไปร้านนี้อีกเลย
ก่อนจะมาเป็นสุดยอดเซียนพระก็ต้องพบกับอุปสรรคและปัญหาค่อนข้างเยอะจริงๆนะครับช่วงหน้าครับเราจะพาคุณบอยไปเที่ยวตลาดท่าพระจันทร์ซึ่งเป็นสถานที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นความสำเร็จของเขากันครับ